มา พวกนกจีบเขาสิตอด พวกนกจอกเขาสิคาบเจ้าหนี ถึงเดือนปีจั่งออกจากเล้า สิเอาเจ้าไปหว่านนาทำ จั่งสิงามกว่าเก่า เอาไปไว้นาเล้าดงดอน คนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ยามเห็นต้นกอง เอาไปใส่นาห้องและนาถ้ำ คนก็ตามเจ็บมาจนเกลี้ยง ให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ได้กินทานสืบต่อ ได้สร้างก่อพระศาสนา ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาอยู่ในเล้า มาอยู่เต้าในฉาง มาอยู่ทางเล้าใหญ่ เบิ่งทางไกลสุดแล้วงามหลาย ทางไกลหวายโตลายคงนง ทางมันคงคือเกี่ยวเหล็กแหลม ตาเฮาแนมว่าผลดีปีหน้า เพิ่นจั่งให้คนได้เอิ้นว่า ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้ามานอนแล้ว ขวัญเจ้ามานอนแล้ว ขอให้เป็นราชาทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า จึงบอกกล่าวกันว่า อุอะมุมะมุนมาโภชนาปีชาขมัง นิธิตังปาทิติเม อมคัญญาอาคันสตุติ สาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต สาธุ
ใต้สวรรค์ชั้นฟ้า ขออาสาปีนป่าย ขอให้ได้ผู้ชาย สิหอมอีหยังอ้าย ตราบจนชั่วชีวิต
ว่าเอาสันไปใส่ก็บ่มามอบรางวัล
ร้องเพลงนี้แล้วมาสิเมียเนาะ ร้องเพลงนี้แล้วมาสิเมียเนาะ
ร้อยพันปี
เพลงพ่อซอยดนตรีพ่อซอย